สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ken lifestyle นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรของมอยเจอร์ไรเซอร์จากชาเขียวกันนะคะ ก่อนอื่นนำขิงหนึ่งแง่งปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ขิงหนึ่งแง่งนะคะ ปอกเปลือกแล้วล้างน้ำให้สะอาดนะคะ สำหรับขิงนี้ก็มีสรรพคุณที่ดีมากนะคะ สำหรับผิวพรรณขิงช่วยต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมโทรมของผิว และยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนสำหรับผิวพรรณได้เป็นอย่างดี เมื่อเราปอกเปลือกล้างน้ำสะอาดดีแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรมอยเจอร์ไรเซอร์อย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นค่ะ หน้าเด้งฟูเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำขิงที่หั่นแล้วนะคะ ลงใส่ในโหลแก้ว โหลแก้วต้องทนความร้อนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีตุ๋นในหม้อน้ำร้อนค่ะ วัตถุดิบหาได้ง่ายๆเลยค่ะ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องการคือผิวเปลือกส้มเลยค่ะ ถ้าคุณใช้เปลือกส้ม ลูกที่เล็กกว่ากว่านี้นะคะ คุณก็ใช้หนึ่งลูก ถ้าลูกใหญ่แบบนี้ใช้แค่ครึ่งลูกก็พอนะคะ เอาแต่ผิวเปลือกส้มค่ะ สำหรับเปลือกส้มนี่ก็มีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลให้แก่ผิว ทำให้ผิวเนียนนุ่มและชุ่มชื้นและเหมาะกับผิวมันเป็นพิเศษ เปลือกส้มช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำบนใบหน้าด้วยนะคะ เอาแต่ผิวข้างนอกนะคะ เมื่อเราได้ผิวเปลือกส้มมาแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อหั่นผิวเปลือกส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำใส่ในโหลแก้วรวมกับขิงที่เตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ชาเขียวลงไป ถ้าคุณใช้ชาเขียวแบบเป็นซองแนะนำว่าให้ใส่ไปหนึ่งซองนะคะ ถ้าคุณใช้เป็นมัทฉะแบบที่แขกใส่นี่ก็แนะนำว่าให้ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับชาเขียวนี่ก็ช่วยลดความเสื่อมโทรมของผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดเช่นฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหยาบกร้านและเส้นริ้วต่างๆด้วยนะคะ วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะใช้นั่นก็คือเชียร์บัตเตอร์เลยค่ะ สูตรนี้เราจะใส่เชียร์บัตเตอร์ลงไปอยู่ที่สองช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับเชียร์บัตเตอร์นี่ก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นนะคะ เชียร์บัตเตอร์อุดมไปด้วยวิตามินที่เป็นอาหารผิวหลายชนิด โดยเฉพาะวิตามิน เอ เลยค่ะ ที่มีสรรพคุณช่วยลดเลือนริ้วรอยและป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ ใส่เชียร์บัตเตอร์ลงไปในโหลแก้วสองช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่ใส่ไปไม่ว่าเชียร์บัตเตอร์หรือว่าเป็นวิตามินนะคะ มี เอฟ ซี ถามกันเยอะค่ะว่าหาซื้อวัตถุดิบพวกนี้ที่ไหนนะคะ หาซื้อได้ที่ร้านเคมีภัณฑ์เลยนะคะสำหรับพี่น้องคนไทยค่ะ หาซื้อที่ร้านเคมีภัณฑ์สำหรับคนไหนที่อยู่ที่เมืองนอกนี่เขาจะมีร้านขายยาสำหรับขายพวกเกี่ยวกับคอสเมติกแบบนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำไปวางในหม้อน้ำร้อนเลยค่ะ เราจะวางตุ๋นในหม้อน้ำร้อนแบบนี้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ท่านผู้ชม วางปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วก็ปิดไฟยกลงมา เราจะนำไปกรองเลย เราจะต้องกรองในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าเขาเย็นแล้วเดี๋ยวเชียร์บัตเตอร์เขาจะเซ็ตตัวค่ะ จากนั้นนำไปกรองด้วยกระชอนเลยนะคะท่านผู้ชม ครีมสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆนะคะ แนะนำให้ทำใช้ค่ะ เราจะกรองเอาแต่น้ำของสมุนไพรนะคะ แล้วก็เชียร์บัตเตอร์ออกมาค่ะ เพื่อนำไปขึ้นเป็นตัวครีมค่ะ เมื่อเรากรองได้มาเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปสองช้อนโต๊ะ เจลว่านหางจระเข้ก็ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้นบรรเทาอาการแสบผิวหลังตากแดดเป็นเวลานาน ลดอาการอักเสบของผิวนะคะ ลดอาการบวม และก็ยังลดอาการขอบตาดำได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะเลยค่ะ เมื่อเราใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน สำหรับครีมตัวนี้เราจะตีด้วยเครื่องนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีเครื่องตีครีมแบบนี้แนะนำว่าให้ตีด้วยตะกร้อมือก็ได้นะคะ ตีด้วยเครื่องจนกว่าตัวครีมจะเข้ากันดีนะคะ จนจนจนกว่าเนื้อเนื้อครีมจะเนียนสวยงามนะคะ ตอนนี้เนื้อครีมก็เริ่มเนียนสวยงามแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วิตามินอีลงไปที่ ห้า หยด หรือถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลแนะนำว่าให้ใส่ไปหนึ่งแคปซูลค่ะ สำหรับวิตามินอีนี่ก็ช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสียหาย สร้างเซลล์ผิวใหม่ ลดเลือนจุดด่างดำและรอยแผลเป็นให้จางลง ช่วยทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นด้วยนะคะ ทำให้ผิวขาวใสด้วยค่ะ มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณเลยนะคะ แถมยังช่วยทำให้ตัวครีมของเราเก็บได้นานขึ้นด้วยค่ะ เมื่อใส่วิตามินอีลงไปแล้วก็ตีต่อไปเลยค่ะ ตีตัวครีมจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามเลยค่ะ เมื่อเราตีตัวครีมจนได้ที่ดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อครีมนี่เนียนสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หากระปุกที่สะอาดใส่ครีมเอาเก็บไว้ใช้เลยค่ะ สำหรับกระปุกที่ใส่นะคะ แนะนำว่าให้ลวกน้ำร้อนแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ ครีมสูตรนี้นะคะ คุณสามารถทาได้ทุกวันนะคะ ครีมสูตรนี้ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและหน้าเด้งฟูนะคะ และก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะ ทาได้ทุกวันก่อนนอนเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อครีมนี่เข้มข้นสวยงามมากๆ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ตัวครีมเก็บได้นานด้วยค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันนะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ทามอยเจอร์ไรเซอร์ที่เราทำไว้เนี่ย ไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยค่ะ ทาไปแล้วก็นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆค่ะ เพื่อช่วยให้สูตรของเราซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้น ครีมสูตรนี้ทาก่อนนอนค่ะ ทาแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ มาล้างหน้าตอนเช้าตอนตื่นนอนเลยค่ะ ครีมสูตรนี้เก็บในตู้เย็นนะคะ เก็บได้นานหลายเดือนค่ะ ทาครีมสูตรนี้ทุกวันนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วนะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ken Lifestyle ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องลงไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ